แม่ เฮ็ดหยัง อู้เหยียบขึ้นก็บ่เหยียบ โอเคจ้ะมื้อนี้เฮากะออกมาเฮ็ดกิจกรรมกับครอบครัวจ้ะ มื้อนี้เฮาก็ออกมาย่างป่า โหโหน แดดออกจ้ะป่า ไม้ป่าจ้ะ ดอกไม้กำลังจะออก กำลังออกจ้ะ ฮะ ดอกไม้น้อย เหลืองๆ เฮามาย่างหม่องแบบ หม่องหยังเกาะ แพะแกะแม่นบ่
หม่องเขาเจ้าเอาแกะมาปล่อย
เออ หม่องเขาเจ้าเอาแกะมาปล่อย ไอ้ดอกไม้เหลืองๆจ้ะ แดดออกบ่ค่อยเห็น ฮะ
หมด ก่อนเอาหมดมา
อ๋อ full rulle. Hallå?
อันนี้ก็ห้างหมดปาด เออ
Ja.
นี่
Ja, här bor de.
พี่จ้ะ โอ้โอ้ นี่หน่อยเนี่ย เอาเหยียบเหยียบ
Inte gå på myror.
Men det går ju inte.
Minus en poäng så.
Vänta, va? Men de är så små så man kan inte. อันนี้ก็ดอกไม้จ้ะ ย่างโอเคอยู่ แต่ว่าเมื่อย
Va?
วิดีโอ นี่จ้ะ มีแต่นก แม่อย่าเพิ่ง Kollar du på?
Jag såg att det var hål i dammen här och så tänkte jag att just såna här dungar med ek och lövträd, där brukar hackspetten till exempel.
Ja.
Sådana här ställen kan vara kul att gå på kvällarna. Där man kan få syn på dem. Vi ska igenom grinden där.
Eller ska ni gå dit?
หมาน้อยข้างหลังแม่
Tjenare.
เฮ้ย
ดีเราบอกมาว่าไหนก่อน
ท้องฟ้าคือมีแต่เมฆอะเอ้ยท้องฟ้าคือใสแท้
ท้องฟ้าปันแปรปรวน
มีแต่ไม้เอ้าบัดนี้ ตายตายตาย
โอ้ยย่างกับบ่เบิ่ง
Hoppla, hoppla.
อื้อหือมีแต่แบบจั่งซี้
หมาออกก่อนไงเขาเจ้าเรียกว่าเป็นหมา
ไม่ใช่หมาเราจ้า
เราไม่หมา
เฮ้ยแม่นมนมข้างหลังจ้ะ
ฮะ
นมหลัง
ย่างดีนะกระดม
เมืองนั่นก็เป็นหยังแม่ เป็นสระแม่นบ่ บ่แม่นสระเป็นน้ำแบบ
คนละหมู
Ja du.
หมูดุดจ้ะ หมูป่า คนออกย่างหลายหลาย มีเป็ดลาบอ่ะเป็ดไปลาบบ่จ้ะ บ่เล่นเขาบ่ให้
หมู
เขาไว้ฆ่าเป็ด เป็ดธรรมชาติเขาบ่ให้ฆ่าจ้ะ
เขาเจ้าขาแต่ตัวเขาจะมีช่วงให้ล่า
ล่าก็แม่นว่าช่วงนี้ ช่วงประมาณ
ช่วงหน้าหนาว
หน้าหนาว ว่าหนทางก็เป็นตาย้านยาก แต่ก่อน ฮากไม้กับก้อนหิน แค่มันซ้ำ โอเค Jaha.
ความยากหน่อย
ฮากไม้
โอ้ เดี๋ยวนี้สิดีเลย Bra ord.
Ja, det där är fina grejer. Mylla.
Så man måste öppna grillen igen. Oh my god.
หมูป่า
หมูป่าหมาปู มีแต่ขอนไม้แม่แม่ เปิดก็จะแบบว่า
Mera mylla. Hej.
Hej. โอเค คนออกมาหลายหลายมันอันวันหยุดคนไม่ยัง
เป็นแก่งเลยจ้ะ เฮามายางแค่3คน <laughs> วันนี้ว่าเป็นแก่ง Oh my god.
Ja, det är bra. Kolla in den här eken. Den du.
Oh my god.
Rejäla grejer.
ต้นไม้ใหญ่ๆเลยจ้ะต้นนี้ หลายปีหลายร้อย
Mm.
Tusen.
Nej, men 600-700 tror jag.
Oh my god.
Nog. Kan vara. Kan vara.
แล้วหลังจากที่เราย่างเสร็จแล้วเราก็จะไปขับรถต่อ ขับต่อต่อต่อบ่ต่อตาเนาะ <laughs> อันนี้มองย่างแบบ สบายสบาย เป็นพวก อันนี้ก็เจ้าก็เลี้ยงแกะเหมือนกันไหมวะ
เออเนี่ยไปแกะ
แกะไปช่วงนี้บ่มีแกะแต่เพราะว่า อันนี้เป็นช่วงคนออกมาย่าง ช่วงไหนคนบ่มายางเขาเจ้าก็สิมาปล่อย อากาศดีดี
ป้าคุณหมดอีกนะ
โอ้ย
Mm.
อ่ะฟังเสียง ต้นไม้นี่งามงาม
ใช่ เริ่มใหม่ก็ออก
Det finns inte så mycket.
มะม่วงมะกรูด
Det varกัน
Finns inte så mycket.
Blommor.
หมด
Blommor.
Nej.
Nej, det får har ätit upp det.
Nej då, jag tror att vitsippor och sånt där finns lite längre fram.
Mm, jag har bara.
Massor.
โอเค ต้นนี้คือดกใช่ไหม นี่นี่นี่ หมากมันหลายฮะ
Det här är mera betesmark igen.
เย็บ
Så här kommer nog blommor på sommaren, så jag kan tänka mig.
เออ อุ้ยตายตาย
Fint område.
Går ni, jag kommer.
Mm. Annars går det bra här.
Nu har du hackat. Den är riktigt gammal.
ประเทศนอกนี่มีแต่ต้นใหญ่หลายหลายจ้ะต้นแบบ สมัยก่อนต้นแบบ อยู่เป็น ร้อยๆปี อันนี้ต้นใหญ่สุดเลยจ้ะ พูดอวบให้แม่ เอาทายหมดกัน ปาดโห อ่ะเรากอดด้วยล่ะ
Fyra, fem personer va?
ไปต่อต่อต่อ
Kom och hjälp till. Oh.
Fyra personer va?
Oh.
Ja, fyra.
Många, många.
En till. สี่ต้นไม้ต้นนี้สี่คน Det är blåbär.
แม่ บลูเบอร์รี่แม่
Tror det är någon som äter sen så länge.
Ja, kanske. Eller så är det frukt från...
Jo, blåbär älskling. Ja.
Är det blåbär?
Det är blåbär.
Mm, blåbär.
บลูเบอร์รี่จ้ะบลูเบอร์รี่ไง Prova liksom.
เขาจะเอามากินแล้วจะพิมพ์ไว้
Ja, det är det.
Är det det?
Det är blåbär.
อืม Blåbär
Vad gör ett blåbär här?
som de odlar.
Mitt i...
Jag tror de äter som de säger.
Någon har med sig amerikanska blåbär. I skogen. Men är inte de blåa inuti?
Vad sa du?
De där stora blåbären.
น่ะดอกไม้สีม่วง
นี่เราเรียนแฟร์เรียนได้
แล้วก็ดอกไม้สีชมพูจ้ะ มันเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นคนละ สี
Det finns uppe också.
นี่ จะมีแกะหรือแพะ ตัวนี้ที่เขาเจ้าสมาปล่อย
Mm.
ดอกไม้หลายๆอันนี้มันเป็นดอกไม้แบบดอกไม้
ดอกไม้ป่า
ดอกไม้ป่าเขาเจ้าให้เก็บบ่บ่ให้เก็บเนาะ
เก็บ เราไม่ให้เก็บดอกเขาปล่อยให้มันงาม
เก็บแต่เขาเจ้าให้เก็บอยู่จ้ะแต่ว่า ส่วนมากพวกฝรั่งเขาเจ้าสิอั่นปล่อยไว้เขาเจ้าสิบ่เก็บ เพราะว่ามันเป็นของแบบของป่าแล้วมันเป็นแบบ
มันงามปล่อยให้มัน
ให้มันงามๆอยู่เรือนเราก็มี
ดอกใหญ่เหรอ
นะ สีขาวอ่ะ
Vi hemma kommer snart nu. <laughs> Igen.
Ja. Ja. De sprider sig.
เดี๋ยวมื้อใด ว่างๆจะ ถ่ายให้เบิ่งดูจ้ะดอกไม้อยู่เรือน อันสีแดงกับสีส้มบางอย่างจ้ะที่เขาเจ้าเอาไปทาต้นไม้ไว้เพราะว่า ถ้าเฮาหลงป่า เฮาหากลับขึ้นมาอีกเฮาสิเห็นสีส้มสีแดงมันก็สิฮู้ว่า
เลือกให้ไว้ได้มา
ทางใดเป็นทางใดจ้ะแล้วเฮาก็ ย่างออกไปได้ เฮาจังบ่หลง
ตัวนี้อะไร อ่ะ
Kvarnberget som är en höjd där uppe.
อือฮึ
Väldigt fin utsikt.
โอเค มื้อนี้จ้ะเฮามาย่างป่า บัดนี้ย่างก็ย่างไกล ไกล
Men det är rätt jobbigt att gå upp, har jag för mig.
เมื่อย
อ๋อ
Sen ska man ner igen.
ไกล
แล้วสิ
ไกล
Ja, ja.
อันนี้ก็ขึ้นไม่ได้จ้ะ มีแต่ก้อนหินประเทศนี้มีแต่ก้อนหินมีแต่ต้นไม้หากไม้
เป็นประเทศป่าเขาจะปลูกไม้ขาย
ก็เจ้าเป็นคนแต่
ประเทศเฮ็ดกระดาษเพราะว่าปลูกต้นไม้เฮ็ดขายเฮ็ดกระดาษ
อ๋อ
กระดาษสมมุติมันเป็นไปถือ
สมมุติจนเลยถือเพราะว่าก็เจ้าต้นไม้ ไปเฮ็ดอันกระดาษที่อันส่งออกต่างประเทศโน่นนี่แน่จ้ะ ก็มีแต่ต้นไม้ หลายหลายเรียกไปได้ก็มีแต่ต้นไม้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  แล้วก็หนทาง แล้วก็มีคน เฮา
Ja, titta.
Inte liksom som folk inga solen det är konstigt.
อัน นี้สีแบบ
Men inte
สีม่วง
Ja, de ska ha lagom. Det ska inte vara för mycket sol, för då
สีม่วงขาวๆจ้ะ อีหลาย
vill de inte.
Jag tänker
ๆมันกระจายเองจ้ะมันจะแบบ
den
Nej då. Nej.
มันกระจายออกเอง เฮาบ่ได้แบบไปยุ่งมันเลยมันขึ้นเองมัน
Det är inte det, utan det är vissa sorter av vitsippor eller blåsippor, de blir sådär.
ไปต่อ
Men
จะว่า คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงจ้ะเพราะว่า
ผลล่ะ
มาออก กำลังกายป่ามาออกยางเล่น
ja, grismarken.
ผู้ใดบ่เคยเห็นป่าประเทศนอกก็จะเป็นจังซี่จ้ะ คลิปมันก็เลยสิยาวนิดนึงจ้ะ เดี๋ยวไปเจอกันทางหน้าเด้อจ้ะ แม่ เฮ็ดหยัง อู้เหยียบขึ้นก็บ่เหยียบ เข้าไปเบิ่งใน YouTube ด้วยแม่ ถ่ายทันเลย จะลองแกล้ง เดี๋ยวจะลองแกล้งแม่ นิดนึงนะจ๊ะ
Kolla här, kolla här. Här är. Det här är en raritet.
พูด ดอกไม้ ดอกไม้
Ser den där rosa?
ดอกไม้ ดอกไม้เป็นสี
Ja.
Vad är det för färg?
Den är fridlyst, den här blomman. Jag kommer inte ihåg vad den heter riktigt.
Vilken färg är det här? Är det rosa eller?
Rosa, ja.
อันนี้เป็นสีชมพูนะคะ ดอกไม้เฮ้ย
Hallå?
แม่งู
หวยก่อน
Why?
Sorry, urung, mama urung, mama urung,
เมื่อกี้ลืมถ่ายจ้ะตอนนั้นแม่กระโดดเหมือนกับเด็กเลย เอ้ยตลกดีแม่เอ้ย ตรงนั้นก็เล็กซ์
Jo.
เล็กซ์
Ja.
โอ้ย
Hallå?
แม่งู
หวยก่อน
Why?
Sorry, urung, mama urung, mama urung,
เมื่อกี้ลืมถ่ายจ้ะตอนนั้นแม่กระโดดเหมือนกับเด็กเลย เอ้ยตลกดีแม่เอ้ย ตรงนั้นก็เป็นบ่อไม่ใช่บ่อเป็นน้ำ เป็นแม่น้ำจ้ะ ออกมาทางไหนนี่
ขนาดมากกันก็คือนั่นนะก็แต่งองมัน
เออก็คือบ่อท่าผุดล่ะ
โอ้ป้าว่าแห่งไก่ มันแห่งไก่
ฮะ ไปทางไหน Which one?
Nej.
Okay.
Lite vante.
No thanks. This is not me.
Säkert?
Ja.
Jaha, är ni hungriga eller?
Men det är hus ju där.
Ja, ja.
Går
Nej, det är här.
มาถูกทางหรือเปล่า
Jag tror det blåser nere vid havet, så tyvärr så.
Varför kan inte vi gå? Det blåser ju inte.
Va?
Det blåser inte alls. แม่เป็นยังไง เป็นยังไงแม่จ๊ะ อีเธอไปข้างครัวแล้วก็ติด แม่เคยฟังเพลงเหรอ เลี้ยวไปมองซ้ายแล้วก็ติดเลี้ยวไปมองขวาแล้วก็ติด ติดต้นนั้นก็ต้องนั้นก็ติดนั้นนั้นก็ติด โอ้ my god ถึงแม่น้ำแล้วจ้ะ อันนี้พูดเป็นภาษาไทยแล้วนะคะภาษากลาง แต่บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่า ถ้าพูดเป็นภาษาอีสานเยอะเกินเดี๋ยว Skönt. Skönt. Oh, där är vattnet kan man gå ner.
Ja. Tyvärr blåser det från norr så att det är ganska kallt där nere.
Mhm.
Men längs
โอ้มีเรือ ลักเรือปะคะ ล้อเล่นไม่ต้องไม่ทำนะคะมันไม่ดีการลักเรือนี่ไม่ดีค่ะ
อันนั้นเขาอยากถือกิน
อุ้ยอะไรเกิดขึ้นขาวๆหมดเลย
นี่เขาอยากถือกินคือคนต้องกินหลายที่มันคือกัด
เฮ้ย ไอ้จ้า หมาป่า
คนเขาบอกว่า
หมาป่ากิน ส่วนเอียงกับสวอน นี่จะเรือสองคัน
แม่นอยู่บ่ แม่นสิบ่นี่ติ
แมน แม่แม่แม่ ลืมอีหยังวะนี่ โอ้ยสบายจ้ะ
โอ้ไปเอาเนี่ยว่าอันตกปลา
โอ้ my god มานั่งปิกนิกกันจ้ะ นั่งจ้ะ นี่ ตั้งไว้
Kommer du ihåg de som vi mötte ute på Elgiganten som jag hälsade på? De bor där. Storholmen heter de.
อุ้ยน้ำใส
ฝนฝน
Men det är ju vad heter det? Såna här växter. Såna här gräsväxter som växer under det.
Ja.
บ่ค่อยพูดเหรอ ไม่เอาจังได มันให้อยู่อีก
Bra.
Den där sidan går man
Precis, på början sen.
ตรงไหน ทุ่งใส่อยู่ค่ะเออเอามาหน่อย
มีเพื่อนเพิ่มจ้าสองตัว กินลำไย ลำไยลำไย ไปแล้ว Ser inte den ska komma upp.
Nej.
มาแล้วทางนี้ เสร็จแล้วจ้ะ เดินทางต่อ อ้าวไปแล้วละ
Ja, tack för idag.
Let's go. Yes.
Let's go.
Runt, och då kommer man runt den där udden och så vidare.
Oh my god.
Ja, men vi sticker här istället.
มันลำไส้ ข้าข้อ
โคตรหลายอ่ะ
มันไม่อย่างไรหมดเลย
กลับแม่นบ่เนี่ย ฮะ
กลับตัว บ่กลับอยู่นี่
บ่ไปอยู่ กลับบ้าน
คน ที่เรียนกัน
Gå hem. Åk hem. Nej.
ไม่ใช่เท่า
Nu då?
Nu ska vi upp så.
มีสี่คนนะ
เอามีเฮือนแม่มาอยู่บ่ แม่ มาอยู่บ่ ไป โอ้ใหญ่จังเฮ้ยแม่หมู
เรียนบ่
หมู
Jo, jo, jo.
ไปใส่หม้อ
Ja.
Big house.
คือโครงการนี้
โอ้โหตาข่อยขึ้นเหลือบแมวแพะ นี่อันนี้มันเหมือนหนอนใช่ไหมคะแต่จริงๆมันไม่ใช่หนอนค่ะมันเป็นดอกไม้เดี๋ยวเราจะไปแกล้ง เอาตกปุ๊บเลย เราจะไปแกล้งกัน แกล้งแม่แม่น้องกรีด แม่กลัวทุกสิ่งทุกอย่างจ้ะ เฮ้ยรอบ้างดิเดินเร็วจัง แม่จะกินสาหร่ายบ่ โอ้ยหมาน่ารัก แม่กินบ่
โอ้ยหลายกันมากเลยเอาลองแล้วมาจอดไว้นี่ล่ะ เราก็ย่างไปอัน ป่า
แม่ไปเลย
หาเบิ่งเห็ด
คือว่ามีเจ้า
แม่แม่
อ่ะ
บ่
เอา
บ่บ่ อาทิตย์
Pappa? Vill du ha?
Nej, det är nog äckligt. Nej, nej, nej.
Nej!
Jo, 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 jo.
Nej! Det är inte det!
Oh,
Men Svissan! Här.
hundbajs.
Nej! Det är inte.
Någon
ฟังเลย
Men det är inte det!
Jo då!
Men det är inte det!
Jo då!
Nej!
ความแทรด
Det är från träd!
Ja, äckligt.
Det är från träd!
Äckligt.
Det var det jag skulle ge till mamma.
Jaha, ja då.
Det var som jag är lite rädd för.
Ja, jag förstår.
Och sen har jag känt på den, det var ju från trä.
Ja, ja, ja. Ja, precis. Det är en liten knopp.
Ja.
Ja. Man lägger.
Har du lagt den på min tröja?
พ่อว่าใหญ่ไม่ใช่ท้องไอ้ปวนพูดอยู่อันเสือม
Ge mig
ออกไปแล้ว เอ
แล้วไปข้างทางนี้จะเป็น
วีกูดเด็ดเนาะส่วนคนที่พ่อการชอบอ่ะ
ปลูกพวก
Ja, precis.
แป้งพวกข้าวอะไรพวกนี้นะคะไม่ใช่ข้าว
Ja.
พี่
แต่มันเป็นแป้งนะคะ
บุญเยี่ยมเลยเนาะ
Ja,
แต่ปี นี้เขาไม่ได้ปลูกค่ะ
ja just det, precis. Kommer ut
ก็เดิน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 
vid husen här.
คนออกนอก
Stycken, men det finns säkert flera. Utanpå, eller de är alldeles så här, va? Så. Så här. Ser jag.
Där är den. Nu fick jag.
Ja.
Och
Ja. 2300. Så då kan man tänka så här när vi går ut.
จ้าเลือกเอาว่าจะเอาคันไหนแม่ Fin gröna också. Skoda.
Ja, precis.
สีขาวทางในกลาง
Ja, men då.
สีขาวสีขาว สีขาวอยู่ไหนสีเหลืองก็มี
สีแดง
นี่ไงสีแดง
จะถูกจะแพงเอาจะถูกจะแพงเอาแดงไว้ก่อน
นู่นสีขาว Ser du vita där borta?
Ja.
สีแดงก็สีขาวที่รัก หมด